สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถ Toyota Fortuner 2.4V นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้เลยนะคะ ค่ะ เป็นบอดี้สีขาวนะคะ ค่ะทะเบียน 3ขอไข่พอสำเภา1344 กรุงเทพมหานครค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ รถปี 2019 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เลขไมล์นะคะ ที่ใช้ไปแล้วนะคะ ของเจ้าของเดิมจะอยู่ที่ 139,000 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ค่าตัวของเจ้าคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 989,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูในส่วนของรอบคันนะคะว่าเจ้าคันนี้นะคะสวยงามแค่ไหนนะคะสำหรับ Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะมาดูในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะค่ะ ก็จะมีตัวหนังสือ Fortuner นะคะ สีดำอยู่ด้านบนนะคะค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของค่ะ เป็นสีดำนะคะดำเงานะคะ ตัดกับโครเมียมนะคะ เส้นตรงๆลากลงมาแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟของเขานะคะ เป็นไฟ LED นะคะค่ะ Daytime Running Light นะคะค่ะโคมไฟของเขานะคะไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรายงานนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะค่ะกรอบโครเมียมนะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะค่ะถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ ที่เบอร์ 095-914-3563 เป็นเบอร์พัดเพชรยนต์นั่นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ มาต่อด้วยในส่วนของบริเวณล้อของเขานะคะค่ะล้อของเขานะคะค่ะก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงาน Toyota เลยนะคะ เป็นล้อแม็ก 18 นิ้วนั่นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ จะเป็นในส่วนของ 265 นะคะทับ 60R18 ค่ะค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของปียางของเขานะคะ ปียางของเขานะคะจะเป็นปียางนะคะ 2018 นะคะ สัปดาห์ที่ 50 นั่นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะค่ะด้านข้างของเขานะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแก้มบุ๋มนะคะค่ะ มีบันไดด้านข้างมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีขาวตัดดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะมือจับของเขานะคะจะเป็นนะคะโครเมียมตัดกับบอดี้ตัวรถนะคะ สีขาวนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ ก็ยังเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงาน Toyota เลยนะคะ กระจกเดิมๆนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะคะค่ะก็จะมีในส่วนของไฟเบรกด้านบนให้นะคะ ค่ะแล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะ Toyota Fortuner นะคะเป็นในส่วนของโครเมียมนะคะ ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะค่ะมาพร้อมกับไฟทับทิมด้านล่างนะคะ ค่ะแล้วก็ล้ออะไหล่นะคะของเขาจะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะ กระจกด้านหลังของเขานะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะคุณลูกค้า ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะก็ไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะลูกค้าค่ะ ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะมาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันนะคะว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้ากันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะคุณลูกค้ามีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด7ใบนะคะค่ะแล้วก็มีในส่วนของปุ่ม Engine Start นะคะเป็นสตาร์ทมือนะคะค่ะแผงประตูด้านข้างนะคะจะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะคุณลูกค้า ค่ะ ค่ะพวงมาลัยของเขานะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะค่ะก็จะเป็นปุ่มในส่วนของควบคุมนะคะค่ะ ของเครื่องเล่นนะคะควบคุมผ่านในส่วนของพวงมาลัยได้เลยนะคะสำหรับคนขับนะคะสามารถกดรับสายวางสายนะคะเลือกโหมดต่างๆฟังก์ชันต่างๆได้เลยนะคะ ค่ะ หน้าปัดของเขานะคะหน้าปัดเรือนไมล์หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นวิทยุของเขานะคะก็จะมีในส่วนของระบบนำทาง Navigator ให้นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะลูกค้าค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของที่ปรับอากาศของเขานะคะก็จะเป็นปรับออโต้ให้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของค่ะที่เก็บเหรียญนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะค่ะแล้วก็จะตรงนี้นะคะก็คือจะสามารถวางในส่วนของแก้วน้ำได้นะคะลูกค้าค่ะ ค่ะที่เก็บเหรียญด้านในนะคะค่ะแล้วก็เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะเป็นแบบขั้นบันไดนะคะมีในส่วนของโหมดนะคะ Eco Mode นะคะ Power Mode ให้มีระบบการลื่นไถลให้ด้วยนะคะแล้วก็ที่พักแขนของเขานะคะก็สามารถวางสิ่งของได้นะคะ ค่ะมีช่องเก็บสัมภาระให้นะคะตรงนี้นะคะ ค่ะกว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับ ผู้โดยสารด้านหน้านะคะเบาะของเขาไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะอาจจะมีในส่วนของรอยย่นนิดหน่อยจากการใช้งานของเจ้าของเดิมนะคะลูกค้าค่ะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่ะโชว์นาฬิกาอย่างที่แจ้งไปนะคะ ค่ะถ้าหากว่าคุณลูกค้าสนใจจะเข้ามาดูในส่วนของรถตัวจริงก็ติดต่อพัดเพชรยนต์ได้ที่เบอร์ 095-914-3563 นะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ สาขา 2 จะอยู่ที่เสรีไทย 95 นั่นเองค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ด้านหลังกันนะคะ ว่ากว้างขวางแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาต่อด้วยในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะเบาะเขาก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ค่ะก็จะมีในส่วนของที่ห้อยสัมภาระให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บเอกสารให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเสียบในส่วนของค่ะที่จุดบุหรี่นะคะ หรือว่าเชื่อมต่อในส่วนของที่ชาร์จแบตได้นะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ บนหลังคาของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของช่องแอร์นะคะ แยกให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่ะ ปรับออโต้นะคะสำหรับแอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟส่องสว่างสำหรับผู้โดยสารด้านหลังตรงนี้นะคะ ค่ะกว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะค่ะ เพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ลูกค้าคะค่ะตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ปรับนะคะ ค่ะ ไฟส่องสว่างนะคะ ผู้โดยสารด้านหน้านะคะค่ะ แล้วก็ที่บังแดดนะคะ ก็จะมีไฟนะคะสำหรับแต่งหน้าให้กับผู้โดยสารค่ะ คนขับด้านหน้าด้วยนะคะ ค่ะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบก็ติดต่อพัดเพชรยนต์เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ มาดูนะคะที่เก็บสัมภาระแล้วก็นะคะ ที่นั่งแถวหลังนะคะ ก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ สามารถวางสัมภาระได้นะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ จากการที่พับเบาะขึ้นไปนะคะ ลูกค้าสามารถวางสิ่งของได้กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 7-8 ใบเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของน็อตรอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะของเขานะคะน็อตไม่มีรอยขยับใดๆเลยนะคะ รอยเมคอาร์ตต่างๆ ก็ยังคงเป็นเดิมๆจากโรงงาน Toyota เลยนะคะลูกค้าค่ะเพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันคุณภาพนะคะโครงสร้างตัวรถนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมของเรานี้ไม่มีแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ ทางเพชรยนต์รับประกันนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติสีขาวค่ะ ปี 2019 นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ราคาอยู่ที่ 989,000 บาทค่ะคุณลูกค้า มีถุงลมนิรภัยให้ 7 ใบนะคะ เบาะหนังนะคะ ไฟฟ้าปรับคู่หน้านะคะ มีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะคะ ปุ่มสตาร์ทมือนะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็มีกุญแจสำรองให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบก็ติดต่อพัดเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างคลิปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ว่าพัดจะพาไปรีวิวรถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ